กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะอยู่ดีพบกับเกม How to Survival กันนะฮะ โอเค รู้สึกว่า จะเจอศัตรูเนี่ยอุ้ยโดนละ เหนียวนาไปหน่อยโทษทีแม่งเอ้ย โอเค วันนี้เราทำภารกิจกันนะฮะ คือการค้นหาความจริง เราจะได้ Dark Blade นะครับ ดาบแห่งความมืดนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะผม จัดไป เอาละ ก็คือค้นหาพยานของอุบัติเหตุนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นคนเดียวนะฮะ เพื่อนผม ไม่ไหวนะฮะเขาบอกทำงานดึกจัดนะฮะ โอเค ผมจะเข็นไปด้านหน้าเนาะ จริงมันก็มีทางไปอีกนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าตรงนี้มันน่าจะข้ามได้อะ ผมจะลองเข็นไปตรงนี้นะ ก็หวังว่าจะไม่มีซอมบี้ มาตีตูดเรา ก็นะครับ จะเข้าสู่การข้ามปีเลยนะฮะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆกันเลยนะฮะ ก็ ขอให้สมหวังปรารถนากันทุกคนเลยนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังนะจ๊ะ เฮ้ย ผมลืม โอเค แม่งเอ้ยเกือบตาย เกือบลืมแบบ ลืมว่าจะไปยังไง ผมลืมเมื่อกี้ที่เกือบละ แม่งก็ไม่พัก อะไรอะไรทำอะไร เอ้ยพลาดเนี้ยไม่เล่นหลายวันแล้วลืม แม่งมาสองตัวเลย เดี๋ยว นี่ไง ไม่ตาย ไม่ตายเหรอ ไอ้อ้วง นี่อ่ะตายไปซะ <laughs> ในเวลาเข็นนะครับ ตรงนี้น่าจะปีนได้แน่นอน 100% ผมว่า โอเค เดี๋ยวเราทำการไปตรงนี้ก่อนนะ เข้าได้ไหม รู้สึกว่าจะเข้าไม่ได้นะครับ ในแผนที่ เราต้องล้อด้านข้างตรงนี้ไป ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยหลังรถเปิดได้ด้วย มีอะไรปะ ไม่มีนะ เหมือนจะมีทางโดดมาเลย อาจจะต้องมาจากอีกฝั่งหนึ่งอะไรแน่เลยผมว่า โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งไปตรงจุดนั้นก่อนแล้วกัน นี่ เราจะปีนตรงนี้ไปเลย ขึ้นข้างบนกัน ขึ้นได้ปะ ถ้าไม่ได้ โอเค ผมว่า ผมรู้แล้ว เราต้องขยับไปตรง ไอ้นี่แน่ๆเลยอะ ไอ้ที่ปีนอีกฝั่งหนึ่งอะผมว่านะ เพราะว่าฝั่งนี้มันปีนไม่ได้อะ ถ้าดูจากแมปนี่คือแบบ ตรงนี้แน่ๆ โอเค เดี๋ยวเราลองเข็นไปให้ถึงเลย เนี่ยผมว่าต้องข้ามมาฝั่งนี้แน่ๆเลย ใช่ไหม เฮ้ยหรือว่าขึ้นตรงนี้วะ อาจจะขึ้นตรงนี้ก็ได้ เนี่ย ผมว่าใช่แน่ๆอาจจะนะ ขยับดีๆหน่อย โอเคขึ้นเด้ขึ้นเด้ฮัลโหล ฮัลโหลปีนเป็นเปล่า เอ้ยเนี่ยขึ้นได้แล้ว อ๋อเนี่ยทางนี้เองเข้ามาในตรงนี้ เราสามารถโดดไปฝั่งนู้นได้ด้วยนะ โดดไม่ได้ดีกว่าเราต้องหาทางลงไป ได้ยินเสียงหมาด้วย มันต้องอยู่ทางนี้แน่ๆมาแล้ว อยู่ใส พวกซอมบี้ทั้งหลาย โอเคเราต้องค้นหาพยานอุบัติเหตุนะฮะ มีหมายตรงนี้ว่ะ เราต้องหาทางออกอ่ะ ผมว่าตรงนี้ไม่มีทางว่ะ เราต้องขึ้นไปอ่ะแล้วก็เดินตรงลงมา อ๋อเนี่ย โดดข้ามฝั่งนี้ได้เนี่ย เนี่ย มาละ เฮ้ยหมา โอเคเกือบไป หัวแตก ไอ้ระเบิดคอมโบต่อเนื่อง มาบเขาให้กระบาลแยก ต้องมีอะไรอีกแน่ๆตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวซอมบี้ นี่ไง เราเร็วกว่าเว้ยน้อง ตรงนี้มีทางขึ้นด้วย ไม่พบพยานอะไรด้านหลังมีประตูออกปะไม่มีเลย โอเคโดดลงไปเลยเอ้าตรงด้านข้างนี่ปีนได้นี่หว่า เดี๋ยวโอเคห้องนี้ก็เข้าได้จะปีนทำไม ไปขึ้นบน ไม่มีอะไรเลย ปีนฝั่งนี้ก็ได้ มีอะไรไหม ไม่มีของให้เก็บเลยอ่ะ อาจจะเป็น quest แบบค้นหาของแท้เลยนะเนี่ย โอเคเจอซอมบี้ ถังอะไรวะเนี่ย ตรงนี้ปีนข้ามได้ด้วย เอาล่ะผมว่าเรามีทางไปแล้ว เอาดิอ้วนอุ้ยยังโดนอีกเนาะเฉียวๆแต่ไม่เป็นไร ตรงนี้มีทางไปด้วยอ่ะแต่ว่าเราไม่สามารถข้ามได้ นะครับ แต่ว่าเราเห็นทางแล้วเราต้องปีนข้ามตรงนี้ไปว่ะ นี่ปีนข้ามรถคันนี้ไป โอเค กลับมาทางเดิมปะวะไม่น่าใช่นะ เฮ้ยอะไรอ่ะ น็อตสกู ซอมบี้ได้อยู่ตรงหน้าไอ้ตัวหนึ่งข้างหลังก็ตัวหนึ่ง อุ้ยโดนจนได้ แอนิเมชันละ บังอาจ มาเล่นงานเรา นี่ไง อ้วน อ้วนระเบิดเลย อุ้ยเกือบโดนนิดเดียว สังหารหมู่ เดี๋ยววิ่งหาก่อนนะฮะ อาจจะอยู่ในบ้านหลังนี้ก็ได้นะ ไม่ตายเว้ย ได้อยู่ อาจจะอยู่ในบ้านหลังนี้ก็ได้ ไม่เห็นน่ะ ไม่มี หรือว่าหลังตรงข้ามนี้ ไม่ใช่หลังมันก็จะอันหลังเดียวกันดีกว่า ไม่มีนะครับตรงไป เดี๋ยวจะลองตรงไปทางนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอ้โห อะไรกันวะเนี่ยโคตรเยอะ มาเจอแจ็คพอต มาเจอแจ็คพอตช่วงท้าย ปาด รอจังหวะรอจังหวะดีๆมันต้องมาแน่ๆ โอ้โหโคตรเยอะเลยว่ะ ไม่มีระเบิดอ่ะ โอเค มาเฮ้ยพลาดเกือบแล้ว เฮ้ยเกือบแล้วพลาดอีกแล้ว เฮ้ยเกือบโดน นี่ไง อุ้ยโดนจนได้เฮ้ยเฮ้ย พลาดนี่ไง เฮ้ย ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงวะล่ะเหนื่อยเหนื่อยรู้สึกเหนื่อย นี่ไง นี่ไงทำไม่โดนเว้ย ลุกขึ้นมาดิ พร้อมแอนิเมชันอัดหน้าไปที เฮ้ยดีนะเกือบแล้ว ถ้าหลุดแอนิเมชันอาจจะโดนแน่นะเมื่อกี้เนี่ย นี่ไง นี่ไงอุ้ยอุ้ยเกือบละ มาทีละตัวขอร้องขอร้องทีละตัวเหอะ ขอร้องได้ไหม ขอร้องได้ไหมอุ้ยโดนด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยตีเราโดนด้วย โดนแบบเสียงเงียบๆเอาละเป็ดผม <laughs> ปาดเข้าให้ นี่ไง ปึ๊บเรียบร้อย เหลือตัวเดียวเว้ย เฮ้ยพลาด เอาล่ะทีนี้เราก็สามารถที่จะไปฝั่งนี้ได้ ซอมบี้เหรอ อยู่ไหนผู้เหลือรอด เบาะแสพยานอุบัติเหตุอยู่ที่ไหน เราวิ่งมาตรงนี้ปึ๊บหมาเกือบโดนเฮ้ยพลาดเฮ้ยพลาดอีกแล้ว นี่ไงโอเคล้มไป เจอละนี่ไง ชึบ อุ้ยแม่งจังหวะพอดีเลย ไอ้อ้วงระเบิดไอ้อ้วน ฮัลโหล นั่นแน่นั่นแน่ อะไร อะไรอ้วน อุ้ยโดนเนาะ ตรงนี้มีของให้เก็บ โอเคไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ เฮ้ยสมุนไพรขอแล้วกันนะ ตรงนี้มีทางเข้าต้องเจอเบาะแสแน่ๆ เบาะแสต้องอยู่ตรงนี้ไม่มี เบาะแสเลย มีแต่หมาเนี่ยที่เดินเข้ามาหา <laughs> เฮ้ยโดนอีกแม่งเอ้ย โอเคกระทืบหน้าซะ เอาละเราจะเข้าไปด้านในนะฮะ ดินปืนนะฮะแจ่มๆเลยหรือว่าแบบเบาะแสในห้องน้ำ ไม่มีเลย เบาะแสอยู่ไหนฮัลโหล หรือว่าอยู่ในนี้ ถั่วกระป๋อง <laughs> กับแท่งช็อกโกแลต ไม่มีอะไรนะฮะตรงนี้ เฮ้ยหรือว่าตรงนั้นวะ เนี่ยนั่งอยู่ได้ไงผมเห็นละ เราต้องเข้าทางนี้ เอาละผมเจอละ ใครมันกลวะ <laughs> ใครมันนอนกลอยู่ เออเสร็จแล้วเรียบร้อยเฮ้ย นี่ แม่งเอ้ย โดนดักหน้าทาง โดนดักหน้าทาง ไม่ตาย นี่อ่ะอุ้ยแม่งเอ้ย ผมกะว่าจะให้มันวิ่งแบบสวนเข้ามาเฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดนได้ไงฮะถามจริง อะไรอะไรอะไร อะไร ไม่ตายเหรอ เสร็จแล้วภารกิจ เราได้ดาบมาแล้วไหนดูซิ อัพเลย skill ผู้เชี่ยวชาญระดับ7นะฮะ ไหนอาวุธ 3,001 โอ้โหอาวุธของผมที่ผมใช้นี่แรงมากๆเลยนะ ผมขอลองดูดิ ว่ามันเป็นไงวะ มันลดน้อยมากเลยนะ มันลดน้อยมากเลย แต่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยอะ แต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะอัปเดตได้อัปเกรดได้ก็ได้นะ เดี๋ยวลองดูสิ ไม่มี quest ละโอเคเดี๋ยวเราลองกลับไปที่บ้านดูนะว่า อาจจะแบบมีอะไรให้เราเรียนรู้แบบเพิ่มเติมได้นะ เอาไป craft อะไรเงี้ย เดี๋ยวลองดู เผื่อจะมีแบบว่าอะไร craft แบบอัปเกรดได้ อันนี้เป็นชุดเกราะเนาะไม่ใช่อาวุธ โอเค ยังไม่มีอ่ะ เฮ้ยหายแตกวะ เข้ามาทำไมเนี่ย เอ้า มึงพังของกูเหรอ ไม่ค่อยแรงเลยซามูไร ผมว่าเราต้องอัปเกรดเดี๋ยวนะ โอ้ยมันกลับมาไม่พักเลย เวรกรรมจริงๆอ่ะโดนไป ใส่ก่อน ตายหาป่ะน่ะ ตายป่ะ ตายป่ะ เอาเดี๋ยวกูซ่อมอะแล้วกูซ่อมอะแล้วกูซ่อม <laughs> ไม่ต้องเข้ามา เดี๋ยวผมลองอัปเกรดไอ้นี่ดูนะ คลังแสง โอเคหวังว่าจะมีซามูไร ที่ให้เราได้ไม่มีมีแต่มีดคู่ เวรกรรม อาวุธอันนี้เราแรงแล้ว ผมว่าต้องทำอีกว่ะเดี๋ยวผมขอลองนะเพื่อนๆนะ หวังว่าจะแบบ มีทำไรให้เราได้ โอเคอัปเกรดตันแล้วนะครับ ขอน้ำมีด ต้องมีไม่มีมีแต่มีดคู่อันเล็กสั้นโอ้โห ไม่มีว่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ซีเรียสอะไรนะฮะ สบายสบายโอเคมีภารกิจตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปทำกันนะครับผม ผมจะขอลดสักหน่อยแล้วกันนะฮะเพื่อความง่ายนิดหน่อย เอาละเรามาเริ่มกันเลยภารกิจแรกโอ้โห คือหากล่องคุกกี้ด้วยนะ แล้วก็แท่งช็อกโกแลต ในแมปน่าจะมีเครื่องหมายแบบตรงใจนะผมว่านะ เอาละนี่ไงผมว่าต้องอยู่ในนี้ มันต้องมีนี่ไงผมเจอแล้ว ของอาจจะอยู่ตามบ้านนะผมว่านะ ไม่อยากเปิดอย่างนี้เลย ถือว่ามาถึงก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับผม รอบๆนี้ก็คงจะไม่มีอะไรนะเหมือนเดิมวิ่งตรงไป หาทางนะผมไปหาต่อ เอาล่ะทีนี้ด้านหน้าจะเจอกับอะไรบ้าง ก็ซอมบี้เดิมๆนะไม่มีอะไรมาก มีสมุนไพรเก็บเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้รู้สึกหิวน้ำ ขอกินน้ำเปล่าก่อนแล้วกันนะ100% ไปเลย ตรงนี้รู้สึกว่าไม่มีอะไรเลย มีบ้านเหรอ มีป่ะไม่มีเหรอถามจริง อ้วน เอ้ยระเบิดไปอ้วน โยเอีย เฮ้ยตรงนี้มีบ้านเว้ย เข้าได้แน่นอนสะเดาะ ต้องมีของให้เราเก็บ ต้องมีของให้เราเก็บแน่ๆบ้านหลังเนี้ย อุ้ยเนี่ยช็อกโกแลตบาร์เลย ผมเจอละ เปิดประตูแป๊บ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมต้องลงไปเฮ้ยหมา อะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ เนี่ยผมเจอแล้วเนี่ยฝั่งเนี้ยบานเลยเพื่อนๆ เปิดประตูแบบ นี่อ่ะกระแทกเข้าไปซะ ได้อะไรบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเลย แต่ข้างบนนี่คือช็อกโกแลตบาร์เลยอ่ะครบแล้วเนี่ย ประตูห้องน้ำเปิดนี่ไงไม่มีอะไร ขาดถุงขนมหวานนะฮะตอนนี้ช็อกโกแลตครบแล้ว กับกล่องคุกกี้นะครับ เอาล่ะเราก็ต้องตามหาเหมือนเดิม อยู่ที่ไหนจ๊ะ โอ้คนเยอะเลยเว้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันวูดมา แม่งสไลด์มาเลยอะ แต่เราจัดการได้ ไม่ใช่ปัญหาอะไรมาก แต่เหนื่อยนิดหน่อย มีฝั่งไหนที่ยังไม่สำรวจก็คือด้านบนเนาะ อ้วนสวัสดี ไอ้ระเบิดไป นี่แน่ๆไม่ใช่ละ ตรงนี้มีของให้เก็บ ย่อตายซะ มีบ้านตรงนี้เอาละแต่ว่าเราต้องไปฝั่งหนึ่งว่ะ เราคงก็ต้องหาทางเข้า หรือไม่ก็วิ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะผมว่า จริงด้วย โอ้เยอะว่ะ อ๋อ2ตัวเลยจำๆเลย ตรงนี้มีบ้าน ต้องมีของ อุ้ยโดนจนได้ ไม่อยากสะเดาะเลยเปิดแบบนี้แล้วกัน สะเดาะได้ปะได้ ไม่มีแท่งช็อกโกแลตอะไรเลยอะ ไม่มีเลย มีหมาอยู่ด้านหลังบ้านนะ นี่อ่ะ อุ้ย2ตัวเลยเหรอ นี่อ่ะ นั่นแน่เอาโดนเฉยเลย เอาละเปิดแบบ อัตโนมัติ แม่งเอ้ยล็อกเก่งซะเหลือเกิน ไม่มีอะไรเลยเหรอตรงเนี้ยถามจริง มีแค่เนี้ยเนี่ย ในห้องน้ำต้องมีอะไรแน่ ไม่มีอีกเวรกรรมจริง เฮ้ยตรงนั้นมีเครื่องหมายแบบไอ้นี่ด้วย อาจจะสามารถทะลุไปหาคนได้นะผมว่า แต่เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งว่ะ เราต้องออกมาฝั่งนี้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ อ้วน อุ้ยแม่งเอ้ยไม่น่าเข้าไปเลยนึกว่ามันจะไม่ระเบิด เฮ้ยฝั่งนี้ออกมาได้ นี่นี่เอง โอเคขาดกล่องคุกกี้ กล่องคุกกี้เท่านั้นที่เราต้องการ เราอาจจะต้องวิ่งไปฝั่งนี้นะฮะตรงที่เมาส์ผมชี้ เฮ้ยเกือบละ ตรงนี้วิ่งไม่ได้ตันนะเราต้องวิ่งเข้าตรงนี้แล้วก็เลี้ยวทางนี้ เฮ้ยหรือว่าอยู่ตรงด้านล่างวะเดี๋ยวเราขอลองดูด้านล่างหน่อยดิ ซอมบี้เยอะเลยนะเนี่ย ค่อยๆนะผมไม่ต้องรีบมาก เอ๊ะตรงนี้เหมือนมีทางเข้าเลย เดี๋ยวๆมันเป็นทางที่กลับมาได้นะ ทางเดิมนี่ โอเคเราข้ามเลยได้ไหม ข้ามเลยแล้วกันนะเราก็วิ่งมาตรงนี้ เอาล่ะซอมบี้เฮ้ยซอมบี้โคตรเยอะเลย มาทำไมกันเนี่ยฮะ มาทำไรมาทำไรถามแค่นี้ เอาล่ะเราจะวิ่งไปตรงนู้น โหซอมบี้พึบเลยตรงนี้ เหนียวค้างได้ปะ นี่อ่ะ สองตัว เหนียวค้าง ย่อ กดค้างเนี่ยนานๆโอเคต้องยืนเฉยๆนะ ทำไมตรงนี้ โอเคมีสมุนไพรเราเก็บ เฉาะซะ เก็บ เฮ้ยพลาด แม่งเอ้ยไม่โดน อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ผมว่านี่แน่นอนหลังนี้แน่นอน ซอมบี้ซอมบี้ เอาละเหนียวซะเปิดประตูแบบดิจิตอลไม่แตก เฮ้ยนี่ไงผมเจอละผมว่าสำเร็จละ เรียบร้อยนะครับ ไปละไม่อยู่ละ มี quest อะไรให้ทำอีกไหม มีปะวะ ยังมีอีกนะฮะแต่ว่า ก็ต้องขอล่ำลากันไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายครับ